ความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้าเป็นอย่างไรในวันนี้ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องความฝันของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณกันต่อ โดยมองจากมุมมองของความสัมพันธ์กับพระเจ้า บาปแยกเราจากพระบิดา แต่มีข่าวดีคือ พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่3ข้อ16 เมื่อที่ใดมีการแยกจาก ที่นั่นไม่อาจมีการสื่อสารได้ และหากไม่มีการสื่อสาร คุณจะรับรู้ถึงความฝันของพระเจ้าสำหรับคุณได้อย่างไร ฉันขอเชิญคุณวางทุกสิ่งที่อาจแยกคุณจากพระเจ้า และขัดขวางการสามัคคีธรรมระหว่างคุณกับพระเจ้า ความปรารถนาของฉันคือ อยากให้คุณได้รับทุกสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเตรียมไว้สำหรับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องการพบสันติสุขในพระบิดา ขอให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาแห่งสวรรค์ ขอทรงค้นดูลูกด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และสำแดงให้ลูกเห็น หากมีทางชั่วใดๆในตัวลูก ลูกทูลขอพระองค์ทรงอภัยบาปของลูก ขอบพระคุณสำหรับพระโลหิตของพระเยซู ที่ชำระลูกจากบาปทั้งสิ้น ลูกทูลขอพระองค์ ช่วยให้ลูกดำเนินชีวิต ที่พอพระทัยพระองค์ ลูกปรารถนาด้วยสุดใจ ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์